แต่มันพระจริงหรือเปล่าล่ะ แค่คนห่มเหลืองหัวโล้นเขาก็เชื่อ แล้วมันได้บุญไหม แค่จูงศพเข้าเมรุนี่ คริสต์เขาก็ฝังเลยไม่มีพระไปจูงเขาก็ยังทำ ถ้าตีมุมกลับมองมุมกลับมันเห็นหมด มันคนละอารมณ์คนละเหตุการณ์ก็ว่าไป แต่ทำอย่างไรนะครับ พระอาจารย์จรัญพาเราเดินสุดเหนือสุดใต้ก็หวังเผยแผ่พระศาสนานั่นคือเจตนาที่ดีแล้ว จัดปริวาสอย่างนี้ พยายามให้เรามาร่วมกันเยอะๆได้ฟังได้ทำความเข้าใจกัน นี่ก็คือเจตนาที่ดี แต่ว่าตัวเราทีนี้ หวังดีกับตนเองหรือเปล่า